ส่วนที่เราไปเนี่ยเขาจะชอบทรงอย่างเงี้ยแน่นๆ
อ่าอ่า
เยอะๆดูเหมือนจะสมบูรณ์เหมือนจะแข็งแรง
อ่า
แต่พอเราแหวกเข้าไปดูข้างใน เนี่ยเราแหวกเข้าไปดูข้างในปุ๊บ เนี่ยขนานกันเต็มไปหมดกิ่งตั้งเนี่ยอันนี้แข็งประธานด้วย
อ่าอ๋ออ๋อ
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยข้างใน
โจ เดี๋ยวอันอันนี้
เนี่ยข้างในก็จะเป็นลา
ดูดูดูสองสองต้น
ข้างในก็จะเป็นลาคือแสงส่องไม่ได้ลมโกรกไม่ถึง แล้วก็อย่างที่บอกใบใดไม่โดนแสงเท่ากับอยู่กินเปล่าไม่ได้ทำงาน เพราะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วอันนี้ต้องเคลียร์หนักเลยครับเพราะว่าหนึ่งคือมีเนี่ยแข่งแข่งประธานแล้ว
มีสองกิ่งใหญ่ๆอยู่ในต้นแหละ
เนี่ยถ้าไม่แหวกดูจะไม่รู้เลยครับก็จะดูเหมือนสวยอ่าเหมือนเหมือนกิ่งเนี้ยครับพี่นัทอ่ากิ่งเนี้ย ที่เราบอกว่าประธานแล้วมาตรงนี้ปุ๊บเห็นไหมครับ มันเป็นแง่มหนังสติ๊ก
อ่า
ถามว่าทำลูกได้ไหมไม่ได้
อ่า
แล้วเราก็เสียเวลาเปล่าเลี้ยงไปอย่างเงี้ยพอโตขึ้นเราก็ต้องตัดทิ้งอยู่ดี
อ่า
สู้เราเราเราตัดใจเลยเราตัดใจเลยว่าอย่างทรงเนี้ยมาปุ๊บ ถ้าเป็นผมผมก็จะเคลียร์ตรงนี้เลย
อันล่างหรืออันบน
อ่าอันล่างก็ได้อันบนก็ได้ครับแต่ว่าข้างข้างล่างเนี่ยมันจะผิดรูปนิดนึง
อ๋ออ๋ออ๋อฮ่าฮ่าฮ่า
อ่าอย่างเงี้ยให้เหลือทางเดียวอย่างเงี้ยใช้ได้
โต ชัดเลย
อ่า
เยอะมาก
โซเคลียร์เลยครับต้นนี้
อาจารย์บอกเอาเลย
<laughs> อ่าเราดูเนี่ยอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีนะอันนี้ก็หัวแตกหัวแตกหมายความว่า